สวัสดีค่ะ เซลเดียค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลเพลินค่ะ สงวนไทยรถมือสองค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพี่เดียกับพี่เพลิร์นนะคะ มีรถมานำเสนอหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นตัว Camry เลยค่ะ รถนี้เป็นรุ่นที่เป็นรถหรูดูดีมีระดับนะ
แต่ราคาไม่ถึงห้าแสน
อ่าราคาถูกมากเลยค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะจะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่เพลิร์น
อ่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดียจะพาไปดูออปชั่นภายในรถกันเลยนะคะ
ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ มาดูตัวนี้นะคะ เป็นออปชั่นของรถเราดูรุ่นนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนยางใหม่ แล้วก็เป็นแม็กเดิมนะคะ ตัวนี้เลยรอบๆคันนะคะ สีสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะนะข้างในสวยหรูมากเลยนะคะ คอนโซลก็จะเป็นด้วยในส่วนของตัวลายไม้นะคะ มีทั้งตัวในส่วนของตัวช่องเกียร์นะคะ ด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะคะ ในส่วนของตัวรีโมทเลยแบบนี้เลยจ้ะ จะเป็นตัวรีโมทนะคะ ที่มีตัวสัญญาณกันขโมยมาเรียบร้อยเลย ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ก็จะเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ และสามารถต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ของเราจะอยู่ตรงนี้เลยโทรศัพท์มือถือมันก็จะมีตัวช่องเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของเขาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะมีในส่วนของตัวเก๊ะด้านหน้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านข้าง ตัวนี้เรามีที่วางแก้วถึง สิบ จุดด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นที่ตรงด้านประตูนะคะ คนขับและคนนั่งนะคะ สามารถวางขวดน้ำขวดใหญ่ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ มีตรงนี้ด้วยจ้า นี่ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ ตรงนี้ได้อีกสองสามารถเก็บอย่างนี้ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมีแอร์ตอนสองให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่เดินทางกันไปไหนมาไหนหลาย ๆ ท่าน ก็ข้างหลังก็แอร์เย็นทั่วถึงเลยจ้า ภายในนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ทั้งคนขับและผู้นั่งข้างเลยค่ะ และพิเศษอีกจุดหนึ่งนะคะ ของรถตัวรุ่นนี้นะคะ เครื่อง สองพัน ของเรานะคะ มีม่านบังแสงด้านหลังด้วยค่ะ กดตรงนี้เลยจ้าสำคัญนะคะ ในกรณีที่เราเปิดฝากระโปรงหน้าแบบนี้เลยค่ะ ตัวฝากระโปรงเป็นโช้คไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นข้อดีของรถรุ่นนี้เลยค่ะ ที่เก็บของกว้างขวางมากเลยค่ะ นี่เหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆเลยนะคะ
ราคา Camry คันนี้นะคะ เงินสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน แปดสิบสี่ งวด งวดละ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ รับประกันตัวเครื่องเกียร์นะคะ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ เปลี่ยนยางให้ สี่ เส้นนะคะ มีประกันปสองให้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบฟิล์มที่ติดไปกับรถ เราก็สามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เพจบริษัทนะคะ สงวนไทยรถมือสองค่ะ หรือ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม แปด แปด เก้า เก้า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ